สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเรามีรถอเนกประสงค์ห้าประตูนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ นะครับมานำเสนอรถคันนี้ครับเป็นรถอเนกประสงค์เป็นรถ ตัวก็ดีนะครับใช้ในการขับขี่ทั่วไปก็ดีนะไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นนะก็แล้วแต่วัตถุประสงค์การใช้ครับมันเป็นรถอเนกประสงค์เนาะ ก็สำหรับรถที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้ครับเป็นเจ้าตัว Mazda CX-5 นะครับหรือ CX-5 นะครับเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ปี สองพันสิบห้า ครับนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะ โอเคครับ สวยครับรถคันนี้รอบคันสีขาว รอบคันรถคันนี้แต่งมานิดนึงให้ดูสวยงามนะครับรถคันนี้แต่งล้อแม็กอลลอยมานะจากล้อเดิมนะครับแต่งมาให้สวยๆนะครับที่สำคัญจุดเด่นของรถคันนี้ อยู่ที่ราคาครับบอกเลยนะ รถคันนี้ สามารถนะครับเข้าไปเช็คตามเว็บตามอะไรก็ได้นะผมบอกรถคันนี้ราคาไม่แพงไม่แรงนะถือว่าเป็นรถที่ ราคาไม่แรงไม่แพงและเป็นอเนกประสงค์ที่น่าใช้คันหนึ่งนะ อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสภาพและสเปคของรถคันนี้กันครับว่าสภาพและสเปคของรถคันนี้เป็นยังไงไปดูเลยครับ เรามาดูสภาพและสเปคของรถคันนี้กันนะครับสเปคของรถคันนี้ครับเป็นรถยนต์ห้าที่นั่งนะครับเป็น SUV นะแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ซินเกียร์อัตโนมัตินะครับสภาพสเปคของรถคันนี้ด้านหน้ากันก่อนครับด้านหน้าของรถคันนี้เอาเริ่มที่ไฟเลย โคมไฟนะครับใช้งานได้นะครับไม่แตกนะไม่ร้าวนะครับ ในส่วนของด้านในนะครับของโคมไฟรถคันนี้สเปคเป็นไบซีนอนนะครับโปรเจคเตอร์นะครับด้านครับรถคันนี้มี fog lamp หรือไฟตัดหมอกมาใช้งานได้ทั้งสองฝั่งนะครับซ้ายและขวานะครับในส่วนของสเปครถคันนี้ในส่วนของกระจังหน้าตรงกลางกระจังหน้าตรงกลาง grille เป็นสีดำนะครับแล้วก็มี โลโก้ Mazda นะครับแปะอยู่ตรงกลางนะอันนี้คือสภาพและสเปคนะสภาพดูตามเลนส์ไปเลยครับดูตามกล้องไปเลยครับส่วนสเปคไฟหน้าเป็น แบบไบซีนอนนะครับโปรเจคเตอร์นะครับมาในส่วนของด้านข้างรถคันนี้ครับ ด้านข้างของรถคันนี้มาเริ่มที่ยางนะสภาพยางไม่ต้องพูดถึงนะรถคันนี้ยางเป็นยางปี ยี่สิบ นะครับเป็นยางปี ยี่สิบ นะครับแม็กรถคันนี้แต่งมาเนาะ ลายแบบดู เท่ๆหน่อยนะครับเป็นลายแม็ก two-tone นะครับระบบเบรกทางด้านหน้าและด้านหลังเป็นระบบเบรกแบบดิสเบรกนะครับ อ่าสภาพยางปี ยี่สิบ ยางใหม่นะครับในส่วนของรอบคันของรถคันนี้เป็นสีขาวครับรถไม่มีขูดขีดนะ อ่าสวยครับ แล้วก็มีกับคิ้วด้านล่างนะครับ เป็นสีดำนะครับ อ่ะมาด้านหลังกันนิดนึงครับ ในส่วนของด้านหลังรถคันนี้ครับ ในส่วนของไฟนะครับ ไฟใช้งานได้ตามปกตินะ โคมไฟไม่มีแตกทรุดร้าวใดๆทั้งสิ้นนะครับ ด้านหลังของรถคันนี้มีกล้องมองถอยหลังมาให้นะครับ ด้านล่างของรถคันนี้มี parking sensor หรือเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ สวยครับรถคันนี้ใครหารถอเนกประสงค์ราคาไม่แรงนะครับ ราคาเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ไม่แรงไม่แพงเกินไปมองคันนี้ไว้หน่อยนะครับ อ่ารถคันนี้ก่อนรีวิวผมได้ขับมานะ ต้องแจ้งก่อนว่าเราได้ขับผมได้ขับคันนี้จริงนะครับ ก็เกียร์เครื่องก็ใช้งานปกติเร่งรอบทุกอย่างมาตามปกตินะครับ โอเค ในส่วนของสภาพสีรอบคันก็ตามนี้ครับ รถคันนี้ไมล์แท้นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ แปดหมื่นสี่พัน กิโล ไมล์แท้ แปดหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ กระจกทุกบานไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ฟิล์มติดกระจกใช้งานต่อครับ ไม่ต้องไปติดใหม่นะ ถ้าไม่ ต้องการ มากกว่านี้ก็ใช้งานต่อได้ครับ กระจกมองข้างเป็นกระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวบริเวณกระจกมองข้างด้วยนะครับ ในส่วนของด้านในรถคันนี้เบาะของรถคันนี้ครับ ด้านในนะครับ ทั้งตอนหน้าและตอนหลังเป็นเบาะหนังสีดำสภาพเบาะนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวไม่ขูดไม่ขีดไม่ทรุดนะ ใช้งานต่อได้นะครับ กระจกบอกแล้วเป็นกระจกรถคันนี้เป็น ไฟฟ้าสี่บานนะครับ คอนโซลรถคันนี้เป็นคอนโซลสีดำนะครับ คุมโทนด้วยโทนสีดำนะ แล้วก็จอกลางครับ เป็นจอกลางแบบทัชสกรีน สามารถที่จะใช้เป็น จอก็ดูในเรื่องของกล้องถอยหลังได้นะครับ รถคันนี้กุญแจรีโมทไม่มีปัญหาแอร์รถคันนี้เป็นแอร์ดิจิตอลแบบแยกอิสระมาให้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้คือ สภาพนะครับ แล้วก็สเปคของรถนะครับอ่ะก่อนจะปิดท้ายผมขอพูดถึงสเปคของเครื่องยนต์ก่อนละกันนะครับ ก่อนจะปิดท้ายไปเรามาดูสเปคของเครื่องยนต์รถคันนี้ครับ สเปคเครื่องยนต์รถคันนี้ รถคันนี้ครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินความจุของเครื่องยนต์นะครับ สองพัน ซีซี นะครับ สองพัน ซีซี นะ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับ ในเรื่องของถังน้ำมันรถคันนี้ตามสเปคนะครับ จุน้ำมันได้ถึง ห้าสิบหก นะครับ อ่า เกียร์อัตโนมัตินะครับ สี่ ประตูนะครับ ห้า ที่นั่งนะ แล้วก็ระบบเบรกบอกไปแล้วนะครับ หน้าหลังเป็นดิสเบรก รถคันนี้ ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ สวยครับ ซื้อไปผมว่าแทบไม่ต้องทำอะไรนะครับ เรื่องยางไม่ต้องเปลี่ยนยางยังเป็นยางใหม่นะครับ ภายในทุกอย่างเราทำความสะอาดมาก็จะเหมือนใหม่ละ นะครับ ก็ถือว่าเป็นมือสองอีกคันหนึ่งในแนวอเนกประสงค์ที่ทางรถดีอยากขาย วันนี้และคลิปนี้ขอนำเสนอนะครับ หากใครที่สนใจรถยนต์คันนี้นะครับ Mazda CX-5 ปี สองพันสิบห้า วิ่ง แปดหมื่นสี่พัน โลแท้ คันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ติดต่อได้ที่รถดีอยากขาย ศูนย์หกสอง แปดสองสี่ สองห้าหนึ่ง นะครับ แต่ใครที่ยังไม่สนใจซื้ออยากจะมองนะครับ หรืออยากจะดูคลิปรถยนต์มือสอง กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งไว้ รถดีอยากขายเราจะมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ยังจะมาแบบนี้เรื่อยๆ สม่ำเสมอนะครับ ให้กับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบรถยนต์มือสอง หรือมองหารถมือสองสักคันอยู่สำหรับวันนี้ครับ ได้รายงานตรงให้กับ ผู้ชมคลิปละ ถ้าสนใจยังไงอย่าลืมครับสำหรับวันนี้ผมและตากล้องสุดหล่อนะครับ ขอลาแต่เพียงเท่านี้ เราเจอกันคลิปใหม่คลิปรถมือสองคุณภาพดีนะครับ ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ